นะครับวันนี้ก็ สวัสดียามแลงช่วงนี้ก็ได้มา ดูในการที่จะ วางแผนในการทำสวน หอมพญานะครับเนาะ เน้นในการสร้างรายได้สร้างอาชีพให้กับกลุ่มเปราะบาง ที่อยู่ในชุมชนนะครับตอนนี้อยู่ในช่วงของการ ปรับพื้นที่ในการปลูกในการทำอย่างต่างๆนะครับเนาะเราดูเพื่อทำเป็นไร่สวนผสม เพื่อสร้างรายได้ให้เปิ่นนะครับเนาะ อันนี้ก็เป็นกิ่งเป็นก้านอะไรอย่างต่างๆนะครับ อันนี้ก็เป็นต้นตะกูยักษ์เขาปลูกแบ่งเป็นโซนนะครับเนาะแบ่งเป็นโซนไป หนึ่งเขาจะมี ปลูกต้นไม้เพื่อขายทำแปรรูปด้วยการใจใบมาทำเป็นจานใบไม้นะครับเนาะแล้วก็ อีกส่วนหนึ่งก็จะทำเรื่องของในส่วนนี้จะสอนในเรื่องของการปลูก ต้นไม้นะครับเพื่อไว้ใจในส่วนของระยะยาวนะครับเนาะผสมผสานในการที่ ทำเป็นปลูกผักนะครับเนาะเพื่อที่จะ ไว้กินไว้ใจ เป็นพืชผักที่ปลอดสารเคมีนะครับอันนี้เป็นลักษณะลำต้นอันนี้ปลูกยังบ่ถึงปีแต่นะครับเนาะในพื้นที่ ว่าง ข้างๆสวนนะครับ และรอบๆพื้นที่ของเขานี่ก็จะเป็น เนี่ย ฝั่งนี้ก็จะเป็น ในส่วนของ นี่นะฮะเป็นบ่อเป็นสระเขาเลี้ยงปลานะครับ อันนี้ก็จะเป็นฟางที่เหลือใจตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงของปรับพื้นที่นะครับเขาจะทำเป็นสวน หอมพญา เพื่อพัฒนาซอฟต์พาวเวอร์นะครับเนาะในส่วนของการสร้างรายได้สร้างอาชีพนะครับให้กับกลุ่มเปราะบางที่อยู่ในชุมชนแหมโซนนี่ก็จะเป็นในส่วนของ การปลูก เป็นมะเขือนะครับเนาะ เนี่ยปลูกมะเขือเนาะเป็นผลไม้ที่อยู่ในที่เขาสำรวจชุมชนว่าเปิดสามารถปลูกได้กินได้นะครับเนาะ ก็ใจพื้นที่คันนาที่เหลืออยู่ที่เป็นผืนอยู่นะครับเนาะเขาก็ได้ปลูกเข้าไปในพื้นที่ เนี่ยเป็นลักษณะมะเขือกับปลูกผสม มะแขว้งนะมะเขือพวงแล้วก็จะเป็น ตอนนี้ก็จะเป็นเข้ามาก็จะเป็น อันนี้เป็นมะม่วงเบาไต้นะครับเขาปลูกต้นเพื่อขายกิ่งขายยอดนะครับเนาะเน้นหลากหลายนะครับองค์ความรู้ต่างๆก็ได้จาก ปราชญ์ชาวบ้าน อันนี้ก็เป็นพริกนะครับเนาะนี่ ที่เขาปลูกไปนะครับเนาะนี่ มีความหลากหลายนะครับ ปลูกไปแล้วเขาบ่ต้อง ไปซื้อไปหาที่ไหนเลยเด็ด กินได้นะครับ ใบทำแกงแค้อย่างได้หมดเลยนะครับเนาะ เนี่ยจะหันว่าลักษณะพื้นที่ในการแบ่งเป็นโซนเนี่ย โซนในการทำอาหารโซนเป็น แล้วก็จะปลูกถั่วเขาใจพื้นที่อย่างจำกัดเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะครับเนาะ นี่พยายามที่จะค้นหาเรื่องของการใจ กิจกรรมบำบัดเพื่อพัฒนาอาชีพของป้าอุ้ยแม่อุ้ยหรือว่ากลุ่มเปราะบางที่อยู่ในชุมชนนะครับเนาะตอนนี้คนก็หันมาเรื่องของ การกินอาหารที่เป็นปลอดสารพิษเพิ่มมากขึ้นนะครับเนาะ แล้วก็ใจพืชผักสมุนไพรในชุมชน เอามาเป็น อาหารนะครับไว้กินไว้ใจอันนี้ก็เป็นมะเขือนะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็จะเป็นมะเขือ อันนี้ก็ปลูกแล้วก็ได้ขายทุกวันนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นก็ปลูกในพื้นที่ของเราได้หมด แล้วพื้นที่เขาก็ปลูกเนี่ยมันก็นะครับ มันก็ใจน้ำใจอย่างเนี้ยในพื้นที่บ้านเรา รอบๆพื้นที่นะครับอันนี้ก็จะเป็น ที่จริงเดี๋ยวจะสอนบรรจุภัณฑ์ในเรื่องของฟางพวกนี้นะครับเนาะ ที่จริงจากการศึกษาดูงานหลายๆที่ที่หลายๆชุมชนเพราะว่า เปิดใจฟางพวกนี้มาใส่แอดเป็นถุง จัดจำหน่ายได้นะครับตัวนี้เดี๋ยวคงจะ มาจัดทำทีหลังนะครับเพื่อในการแล้วก็สอนสอดแทรกในเรื่องของ สุขภาพเข้าไปให้กับ กลุ่มที่อยู่ในชุมชนนะครับเนาะ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพ เพื่อหันว่าในการสร้างรายได้สร้างอาชีพควรจะสอดคล้องกับวิถีชีวิต กับ คนในชุมชนนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ